สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ได้ให้ความอนุเคราะห์นักศึกษาสาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ นำโดยนายสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และรองผู้อำนวยการจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายชัยยงตุลารักษ์ นางสาวสินีนาฏอารี และนางสาวจิรัชยาคงแสนคำ วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรคุณภาพ มุ่งจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ค่านิยมองค์การ ซื่อสัตย์สุจริต จิตบริการ ทำงานเป็นทีม จุดมุ่งหมายองค์การ คนสำราญงานสำเร็จ กลุ่มบริหารงานบุคคล นำโดยนางสมเจียร คงภักดี ปฏิบัติหน้าที่วางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง ส่งเสริมสนับสนุนการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ วิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหา บรรจุแต่งตั้ง ย้ายโอน และการลาออกจากราชการ ศึกษาวิเคราะห์และดำเนินการเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเลื่อนขั้นเงินเดือน จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับบำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ จัดทำข้อมูลระบบจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำ ปฏิบัติการบริการและอำนวยความสะดวกในเรื่องการออกหนังสือรับรองต่างๆ ศึกษาวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเพื่อดำเนินงานวินัย อุทธรณ์ ร้องทุกข์ และการดำเนินคดีของรัฐ ทั้งนี้เพื่อความสำเร็จของการจัดสรรบุคคล เพิ่มผลประสิทธิภาพ มุ่งมาดตามอัตรา พัฒนาวิทยาฐานะ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นำโดยนางแสงระวี แซ่ตัน ดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานการเงิน การบัญชี งานพัสดุ สินทรัพย์ ให้คำปรึกษาสถานศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ต้องยึดหลักความซื่อสัตย์ถูกต้อง เกี่ยวข้องกฎหมาย ท้าทายความเสี่ยง หลีกเลี่ยงทุจริต กลุ่มอำนวยการ นำโดยนางสมมาตร มีแต้ม ปฏิบัติงานสารบรรณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดำเนินการเกี่ยวกับงานช่วยอำนวยการ อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ยานพาหนะ จัดระบบบริหารงานการควบคุมภายในและพัฒนาองค์กร ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงาน กิจการ และบริการข้อมูลข่าวสาร ประสานการดำเนินงานระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอก ดำเนินการเลือกตั้งและสรรหากรรมการ อนุกรรมการ ประสานส่งเสริมการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ต้องยึดหลักวาจาสัมพันธ์ งานสารบรรณถ้วนถี่ สวัสดิการน้องพี่ สถานที่ปลอดภัย หน่วยตรวจสอบภายใน นำโดยนางสาวรัตใจแปลงงาน ดำเนินงานเกี่ยวกับงานตรวจสอบการเงิน การบัญชี และการตรวจสอบระบบการดูแลทรัพย์สิน ตรวจสอบการดำเนินงานหรือกระบวนการปฏิบัติงาน เปรียบเทียบกับผลผลิตหรือเป้าหมายที่กำหนด ดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินการบริหารความเสี่ยง และดำเนินการอื่นเกี่ยวกับการตรวจสอบภายในตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อตรวจสอบเงินและบัญชี ตามระเบียบวิธีการ มาตรฐานความซื่อสัตย์ ปฏิบัติอย่างจริงจัง กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นำโดยนางปิยวรรณ ตันติธนอมร ได้มอบหมายให้นายสิทธิพงษ์ รอดคุ้ม ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ซึ่งมีหน้าที่ในการประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหลักสูตร ศึกษาวิเคราะห์วิจัย เพื่อพัฒนาหลักสูตรการสอนและกระบวนการเรียนรู้ วิจัย พัฒนา ส่งเสริม และติดตามตรวจสอบการวัดและการประเมินผลการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษา รวมทั้งประเมิน ติดตาม และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ดำเนินการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา วิเคราะห์วิจัย และพัฒนาสื่อนวัตกรรม ตลอดจนการปฏิบัติงานเลขานุการคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อ ประสานส่งเสริม เพิ่มเติมความคิด กัลยาณมิตรคู่ขนาน สู่เส้นทางความสำเร็จ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นำโดยนางพัชรี คีริน ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ ดำเนินการ และส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล วิเคราะห์วิจัยและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินงานสารสนเทศเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา ดำเนินการวิเคราะห์และปฏิบัติงานระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์สื่อทางไกล ใส่ใจการศึกษา พัฒนาเทคโนโลยี ทุกพื้นที่เท่าเทียม กลุ่มนโยบายและแผน นำโดยนางรัตนะ พรหมแก้วสุวรรณรัตน์ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดทำนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐาน การศึกษา แผนการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไป ตรวจสอบ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ ดำเนินการวิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการจัดตั้ง ยุบ รวม เลิก และโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์นโยบาย กระจายแบบแผน ถึงแก่นการศึกษา พัฒนาอย่างเป็นระบบ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นำโดยนางวิไลวรรณ เจียวกก ดำเนินงานฝึกอบรมการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง ฝึกอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน ดำเนินงานพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ปฏิบัติงานส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อ ศึกษา วิเคราะห์วิจัย และเสริมสร้างระบบเครือข่ายการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การฝึกฝนเพาะบ่ม อบรมก่อนแต่งตั้ง มุ่งมั่นพัฒนา สู่ค่าจรรยาบรรณ กลุ่มกฎหมายและคดี นำโดยนายทองดี รักศรีทอง ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาวินัยและการรักษาวินัย สืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน การสอบสวนเกี่ยวกับวินัยและการตรวจพิจารณาวินัย ดำเนินการเกี่ยวกับการอุทธรณ์และพิจารณาการอุทธรณ์ ดำเนินการเกี่ยวกับการร้องทุกข์และพิจารณาการร้องทุกข์ ดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ และดำเนินการเกี่ยวกับงานคดีปกครอง คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีอื่นๆ ของรัฐ ทั้งนี้เพื่อการร้องทุกข์อุทธรณ์สอดคล้องกฎหมาย ขยายตรวจสอบตามกรอบความเป็นธรรม กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นำโดยนางภัทราพร จันแก้ว มอบหมายให้นายสมศักดิ์ เกิดสุข นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ได้ให้ความอนุเคราะห์เกี่ยวกับการให้ข้อมูลกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษา วิเคราะห์ ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินงานเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเตรียมข้อมูลทางการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคล ครอบครัว องค์กร ชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันทางสังคมอื่น ประสานส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สามารถจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ ส่งเสริมงานแนะแนว สุขภาพอนามัย กีฬาและนันทนาการ ส่งเสริมสนับสนุนการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดำเนินงานวิเทศสัมพันธ์ ประสานส่งเสริมการศึกษากับศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมทางการศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานและส่งเสริมสถานศึกษาให้มีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ตลอดจนการปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การส่งเสริมการศึกษา พัฒนาทุกระบบ ค้นพบประสบการณ์ สู่เส้นทางคุณภาพ จากการฝึกประสบการณ์ทำให้ได้เรียนรู้การแบ่งการบริหารงานภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ซึ่งประกอบด้วย 9 กลุ่ม 1 หน่วย การฝึกปฏิบัติงานในครั้งนี้ สามารถสะท้อนมาตรฐานประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาได้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ประสบการณ์ด้านมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ประสบการณ์ด้านมาตรฐานการปฏิบัติงาน และประสบการณ์ด้านมาตรฐานการปฏิบัติตน ทั้งนี้การทำงานจำเป็นที่จะต้องอาศัยทั้งความรู้ทางการบริหาร ภาวะผู้นำทางวิชาการ การส่งเสริมคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษา คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณของวิชาชีพ นักศึกษาสาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ ขอขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และอาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ ที่ได้ให้เกียรติในการสนับสนุน และให้ความอนุเคราะห์ในการดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดีเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ